สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้มีส้มอีกแล้ว ช่วงนี้ส้มออกมาเยอะ เพื่อน ถูกมาก ถูกจริงๆเลยสี่โลร้อย สี่โลร้อยค่ะ ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ แต่อร่อย โอ้สงสารชาวสวนนะคะเพื่อนๆเนาะ ชาวสวนเขาปลูกกว่าจะได้เนาะผลผลิต ถ้าหน้าสวนนี้กิโลเท่าไหร่อ่ะสิบบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนแม่ค้าเขามาขาย สี่โลร้อย เราเวลาเราเห็นผลไม้ที่มาขายเราจะนึกถึงชาวสวน จะไม่ว่าผลไม้ทุกชนิดนะคะ หน้าสวนน่าจะไม่แพง น่าจะถูก แต่พอมาถึงมือเรานี่ดูสิ ขนาดแม่ค้าเอามาขายนี้สี่โลร้อยนี่นะ หน้าสวนน่าจะถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนนะคะ อ่าจะไม่เหมือนเหมือนผักนะผักบางบางครั้งนี่นะโหตอนนี้มะนาวลูกละห้าบาทหกบาทแล้วนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยบางบางที่เขาขายเป็นกิโลนะมะนาว ถ้าลูกสวยมะนาวแป้นลูกสวยหน่อยห้าบาทหกบาท สวยมากๆนี้สิบบาทยังมีเลยค่ะอีกเดือนหน้าเดือนถัดไปนี้ก็จะแพงแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ มาชวนเพื่อนๆกินมะเขือเทศก็จะมาเล่าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษที <laughs> ยายหนิงไม่ได้ทำคลิปอะไรหรอกค่ะไม่ได้ไปไหน อ่าก็จะมาเล่าว่าเมื่อวานนี้ไปเดินออกกำลังกายแต่ก็ไม่ได้ทำคลิป เดินไม่ได้นานค่ะเพื่อนๆฝุ่นไปแล้วก็จามจามจามเราก็รีบเดินนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ก็ก็กลับเข้าบ้านกับเพื่อนๆฝุ่น เราเป็นภูมิแพ้นะพอไปโดนฝุ่นแล้วอู้จามจามจามขนาดเราใส่ใส่หน้ากากแต่พอไปเดินออกกำลังกายใส่หน้ากากมันก็จะไม่สะดวกหายใจไม่ทั่วท้องนะ เราก็รีบรีบเดินได้ครึ่งชั่วโมงก็กลับโอ้โหแบบ ฝุ่นตอนนี้ในในในกทมฝุ่นฝุ่นแรงมากนะคะเพื่อนๆไปไหนก็ สวมหน้ากากอนามัยนะคะเพื่อนๆก็มาพูดคุยกันเนาะดูสิฉ่ำเลย อืม เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายแต่ว่า กินเยอะก็ไม่ได้นึกถึงสมัยตอนสาวๆ กินทีละโลสองโลนะคะตอนนี้กินเยอะไม่ได้มันมันก็มีน้ำตาลเนาะ ถึงเราจะน้ำตาลไม่เยอะเราก็ต้องระวัง นิดหน่อยกินนิดหน่อยแต่อร่อยมากเลย ถ้าจะไปคั้นก็เสียดาย ก็จะเสียดายเนื้อส้มไปคั้นเป็นน้ำก็จะ แก้วหนึ่งก็จะใช้ส้มเขียวหวานเยอะอยู่ก็เลยไม่ทำแบบนี้ละค่ะมันมีประโยชน์นะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องเอาออกเนี่ยอร่อย หวานออกเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆอืม เพิ่มวิตามินซี สี่โลร้อยถูกมากๆ ออกมาเยอะถูก อันนี้ ลูกกลางๆนะ ถ้าลูกใหญ่เนี่ยก็โลโลละสามสิบ อันนี้ลูกกลางๆค่ะเพื่อนๆมาชวนเพื่อนกิน ส้มเขียวหวาน ยามว่างจากเลี้ยงหลานก็มาทำคลิปแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วคลิปยาวแล้วค่ะ บ๊ายบาย